5 ความเชื่อแปลกๆของการดื่มน้ำมะพร้าว หลายคนคงเคยได้ยินนะคะว่าการดื่มน้ำมะพร้าวทำให้มีผลนะคะ แต่ว่า 5 ความเชื่อเหล่านี้ค่ะเป็น 5 ความเชื่อแปลกๆที่เรารวบรวมกันมานะคะ 1. ห้ามดื่มน้ำมะพร้าวในขณะที่มีประจำเดือน 2. หลังออกกำลังกายให้ดื่มน้ำมะพร้าวจะดีที่สุด 3. การดื่มน้ำมะพร้าวตอนท้องทำให้ลูกตัวขาวนะคะ 4. ค่ะ การดื่มน้ำมะพร้าวตอนท้องมากๆเนี่ยทำให้แท้งลูกค่ะ 5 ค่ะ น้ำมะพร้าวจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญได้นะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าน้ำมะพร้าวนะก็มีประโยชน์แล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็มีแคลอรี่ต่ำนะ การมีความเชื่อก็เป็นเรื่องไม่ผิดนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะการดื่มน้ำมะพร้าวก็คือการรักสุขภาพนะคะ และเราก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่ากินมั่วชัวร์ไว้ก่อน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ